สวัสดีครับ Mercedes-By Amnat ครับ วันนี้นะครับผมมีรถขวัญใจ ครอบครัวนะครับ ต้องบอกว่าเป็นขวัญใจครอบครัวเพราะว่านั่งสบายนะครับ เป็น V250 นะครับ เป็นรถตู้ของ Mercedes-Benz นะครับ ปัจจุบันนี้เราก็จะมีขายตัว vito นะครับ อันนั้นเป็น 11 ที่นั่ง แล้วก็ V-Class นะครับ V250 จะเป็นรถ 7 ที่นั่งนะครับ เครื่องยนต์คันนี้จะเป็นเครื่องดีเซลนะครับ 1,950 cc นะครับ 190 แรงม้า แล้วก็แรงบิดถึง 440 นิวตันเมตรนะครับ การตกแต่งก็ออกแนวหรูหรานิดนึงนะครับสำหรับ V-Class นะครับก็จะต่างกับ Vito นิดหน่อยนะครับสำหรับภายนอกนะครับ ก็จะเน้นพวกโครเมียมนิดนึงนะฮะแต่คันนี้จะเป็นรถทดลองขับนะครับ ก็จะมี ริ้วรอยบ้างนะครับ คันนี้วิ่งมาประมาณ 20,000 กิโลแล้วนะครับ ก็เป็นรถของ Mercedes-Benz Thailand นะครับ ก็จะใช้เยอะนิดนึงเพราะว่า รู้สึกว่าท่านผู้บริหารของ Mercedes-Benz จะชอบนั่งคันนี้นะครับ การตกแต่งก็จะมีมาให้ครบเลยนะครับ ตัวล้อแม็กนะครับ ก็จะเป็นลายนี้เลยนะครับนี่แม็กจะเป็นขอบ 18 นิ้วนะครับ คันนี้มาพร้อมกับกล้อง 360 องศาด้วยจะมีกล้องใต้กระจก แล้วก็เวลาเปิดกระจกนะครับ ก็จะมีไฟส่องพื้นให้จะเป็นโลโก้ดาวของเบนซ์ เปิดประตูนะครับ ไม่ใช่เปิดกระจกเวลาจะขึ้นรถอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ที่เติมน้ำมันจะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่เติมเป็นดีเซลนะครับ เวลาจะเปิดที่เติมน้ำมันเราต้องเปิด ประตูก่อนนะครับ เพราะว่าใช้วิธีการล็อกด้วยการใช้ประตูล็อกไว้นะครับ ประตูสไลด์สองข้างนะครับ ซ้ายขวานะครับนี่ ผมลองนั่งให้ดูนะครับ นี่ ด้านหลังก็นั่งสบายเลยนะครับ แล้วก็เบาะปรับไฟฟ้าด้วยนะครับ แต่ว่าเวลาเลื่อนเดินหน้าถอยหลังจะเป็น manual นะครับ ตัวนี้ก็ เพื่อความปลอดภัย อันนี้เลื่อน manual เนี่ยจะปลอดภัยกว่าเลื่อนไฟฟ้าตรงที่ว่าเวลาเกิดอุบัติเหตุรถชนอย่างเงี้ยครับ เบาะมันจะไม่เลื่อนง่าย ถ้าเป็นไฟฟ้ามอเตอร์อาจจะรูดได้อะไรเงี้ยนะครับ อันนี้ก็จะเน้นความปลอดภัยแต่ อาจจะแลกมากับความสะดวกสบายนิดนึงนะครับ แล้วก็ถ้าจะไปข้างหลังนะครับ เราก็เลื่อนแบบนี้นะครับ แล้วเราก็เข้าไปนั่งข้างหลังได้นะครับ ข้างหลังเนี่ยจะมีที่นั่งทั้งหมด3ที่นั่งนะครับ จะมีที่นั่ง3ที่นะครับ ก็นั่งได้จริงนะครับ ค่อนข้างสบายเลยนะครับ แต่ผมว่าคันนี้นั่งสักประมาณ 6 คนกำลังดีรวมคนขับนะครับ ตรงกลางก็อาจจะแขนติดกันนิดนึงนะครับ ถ้านั่ง3คนเนาะ เดี๋ยวผมให้ดู ด้านหลังอีกนิดนึงนะครับ ประตูก็ ปิดไฟฟ้านะครับ สไลด์ซ้ายขวา2ฝั่ง ด้านหลังนะครับด้านหลังตรงนี้จะเปิดได้2แบบนะครับ ถ้าเปิดตรงนี้เวลาเราเก็บของนะครับเราก็ไม่อยากเปิดทั้งบานใช่ไหมครับเราก็เปิดเพื่อหยิบกระเป๋าหรืออะไรเงี้ยครับที่เป็นใบไม่ใหญ่มากนะครับเราก็สามารถเปิดเฉพาะตัวบานกระจกตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็ตัวฝาท้ายนะครับก็เป็นไฟฟ้าเพราะบานใหญ่อันนี้จะได้เป็นฝาท้ายไฟฟ้ามาด้วยนะครับ ก็จะสามารถใส่กระเป๋าเดินทางใบใหญ่แล้วก็เลื่อนเบาะตัวนี้ขึ้นไปข้างหน้าได้อีกนะครับ อันนี้ก็เป็นแมนนวลเหมือนกันนะครับ ทีนี้ ปิดฝาท้ายก็เป็นไฟฟ้านะครับกดปุ่มปิดได้เลยนะครับ ทีนี้มาดูในส่วนของคนขับนะครับ เบาะคนขับนะครับจะเป็นเบาะไฟฟ้านะครับมี memory ให้3ตำแหน่งนะครับมีเบาะร้อนด้วยนะครับเดินทางไกลก็ มีแบบว่า เบาะร้อนทำให้เราแบบว่าผ่อนคลายนะครับ ลำโพงเป็น Burmester นะครับ เดี๋ยวผมสตาร์ทให้ดูภายในนะครับ เดี๋ยวผมให้ตากล้องผมขึ้นข้างหลังก่อน กดตัดก่อนก็ได้ กดถ่ายยัง ถ่ายยังถ่ายแล้วใช่ไหมสำหรับตัวภายในนะครับก็จะคล้ายๆรถเก๋งนะครับต่างจาก vito นิดนึงนะครับจอตัวนี้ก็จะเป็นจอ touch screen แล้วนะครับ แล้วก็ตัวเปิดแอร์ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับสามารถปรับช่องแอร์ได้แล้วก็ตัวเปิดปิดประตูนะครับเราสามารถกดเปิดปิดจากตรงนี้ได้อันนี้ฝั่งขวาอันนี้ฝั่งซ้ายนะครับสำหรับประตูด้านหลัง กับประมาณนี้ไฟ ambient light นะครับมีให้ แล้วก็ตัวด้านหลังนะครับก็จะมีไฟ ambient light ด้วยนะครับ ที่ตัวเบาะแล้วก็ตัวแผงประตูนะครับ ตัว เบาะหลังเนี่ยเดินหน้าถอยหลังเป็นเบาะ manual นะครับก็จริงแต่ว่าเวลาเราปรับพนักพิงหรือปรับรองน่องนะครับจะเป็นไฟฟ้านะครับอยู่ตรงนี้นะครับนี่มีที่ปรับเป็นปรับไฟฟ้าได้เลยนะครับ แล้วก็ตรงที่เบาะนี้ก็จะมีช่อง USB ไว้สำหรับ ชาร์จโทรศัพท์หรืออะไรเงี้ยนะครับมีให้ เดี๋ยวเราจะออกไปลองขับกันนิดนึงนะครับ ไปครับ โอเค feeling ในการขับนะครับก็ค่อนข้างสบายนะครับสำหรับผมชอบรถสไตล์นี้ก็คือเวลาเรานั่งนะครับขาเราจะหย่อนเหมือนนั่งเก้าอี้เลยนะครับอันนี้ก็จะสบายกว่าการขับรถเก๋งนะก็ทัศนวิสัยก็ ค่อนข้างกว้างนะครับเพราะว่ามันสูง แล้วก็พวงมาลัยนะครับอารมณ์เมื่อกี้เลี้ยวออกมาจากโชว์รูมเนี่ย รู้สึกพวงมาลัยเบาเหมือนขับรถเก๋งเลยครับก็ไม่ได้หนักนะครับขับง่าย มุมมองของกระจกทั้งสองข้างก็ค่อนข้างกว้างนะครับ กระจกมองข้างนี่กว้างเลยนะครับ รถเลี้ยวเข้า ซอยนะครับเมื่อกี้นิดนึงนะฮะ แล้วก็ อัตราเร่งนะครับสำหรับเครื่องดีเซลนะครับ 2,000 ก็ ใช้ได้นะครับไม่ได้อืดนะครับ แล้วก็ในส่วนของช่วงล่างนะครับตอนที่เราขับเนี่ยผมรู้สึกได้เลยว่ามันมี ตึงตังนิดหน่อยนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้เยอะนะครับ แต่ช่วงล่างตัวนี้จะถ้าเทียบกับรถตู้ในระดับนี้นะครับอย่างพวก Alphard Vellfire อะไรพวกนี้ครับตัว V Class เนี่ย จะแข็งกว่านะครับ ก็จะได้ความมั่นคงของตัวรถมากกว่าเวลาขับเดินทางไกลมีลมปะทะรถข้างๆอะไรอย่างเงี้ยครับ เพราะว่ารถตู้เนี่ยตัวรถเขาใหญ่ใช่ไหมครับเวลาโดนลมแรงๆก็อาจจะมีแบบโคลงเคลงช่วงล่างแบบนี้ก็จะทำให้รถเนี่ยนิ่งมากกว่านะครับ ผมว่าอันนี้มันเหมาะกับเดินทางไกลนะครับ แล้วก็วิ่งในเมืองได้ไหมก็ได้นะครับแต่ความนิ่มอาจจะสู้พวก Alphard Vellfire ไม่ได้นะครับก็ต้องแลกกันว่าชอบหนึบๆ firm หรือว่าชอบนิ่มนวลนะครับก็ต้องเลือกนะครับว่าลูกค้าจะชอบประมาณไหน เดี๋ยว หลังจากนี้เดี๋ยวผมจะไปลองนั่งข้างหลังให้ดูนะครับว่าอารมณ์นั่งหลังเป็นยังไงแล้วก็ตอนที่รถขับเร็วๆเนี่ยจะ มีอาการแบบไหนบ้างนะครับเดี๋ยวให้น้องบอสมาเป็นคนขับให้นะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ สำหรับที่นั่งด้านหลังนะครับก็ อันนี้คือสบายที่สุดอยู่แล้วนะครับผมว่ากระจกตรงนี้ก็ค่อนข้างกว้างนะครับมองออกไปนี่ สบายสบายตาแล้วก็ให้ความรู้สึกแบบว่า โล่งๆนะครับ อันตอนนี้รถขึ้นสะพานลงสะพานก็ไม่ได้รู้สึกถึงแบบ ความยวบยาบของรถนะครับแต่ว่าความตึงตังของยางนะครับมีรู้สึกมากกว่านั่งพวก GLC GLE หรือว่า E-Class อะไรพวกนั้นนะครับรถอาจจะใช้งานคนละสไตล์นะครับ หลังคาอะไรพวกนี้ให้ความรู้สึกโล่งสบายมากนะครับ ที่นั่งตรงนี้ผมว่าไม่เล็กไม่ใหญ่นะครับกำลังดีนะครับสบายๆเลยครับนี่ ปรับไฟฟ้านะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมไปลองนั่งที่นั่งด้านหลังสุดให้ดูนะครับแต่ว่านี่อาจจะต้องปีนข้ามไปนิดนึงนะครับปกติเราจะเลื่อนไปข้างหน้าแล้วก็เข้าด้านข้างตรงนี้นะครับแต่ว่าอันนี้ระหว่างขับอยู่เดี๋ยว ข้ามไปเลยนะครับ เรามันแบบ เรียลไทม์อยู่แล้วครับเดี๋ยวทำให้ลูกค้าได้ดูนะครับ โอเคนะครับข้ามมาแล้วนะครับ ด้านหลังก็ ยังให้ความรู้สึกโล่งนะครับสบายเพราะว่ากระจกตัวนี้ค่อนข้างจะกว้างเลยนะครับแล้วก็มีช่องแอร์ด้านข้างนะครับ2ช่อง พื้นที่ ระหว่างขาตรงนี้นะครับเยอะพอเยอะมากเลยครับ นะครับขาผมนี่แทบไม่ถึงเลย เพราะฉะนั้นหมายความว่าถ้าเวลาเรามีของใช่ไหมครับเรา บรรทุกของด้านหลังตรงนี้ครับเราก็เลื่อนเบาะตรงนี้ขึ้นมาด้านหน้าได้นะครับ เพื่อมีที่สำหรับวางของแล้วก็ ยังนั่งสบายอยู่นะครับ นั่ง 7 คนได้จริงๆแล้วนะครับอาจจะเบียดกันนิดหน่อย นี่นะครับแล้วก็ ถ้ามุมมองจากคนนั่งหลังสุดมองไปข้างหน้านะครับ สบายเลยนะครับ เป็นรถที่ เหมาะกับจะเป็นรถครอบครัวนะครับ ลืมบอกราคา คันนี้ก็อยู่ที่ 5,400,000 บาทนะครับ ไม่ถูก ครับแพงอยู่ครับ <laughs> แต่ว่าแลกมากับความ สะดวกสบายความปลอดภัยนะครับรถสำหรับผู้บริหารนะครับก็เราก็ต้องเน้นในเรื่องของความปลอดภัยอยู่แล้วเนาะสำหรับรถที่จะให้ผู้บริหารนั่งนะครับ แต่ถ้านั่งหลังสุดจะมีความ เด้งๆนิดนึงนะครับแต่นั่งตรงกลางเนี่ยถือว่าดีเลยนะครับ ขออนุญาตกลับไปนั่งตรงกลางนะครับเพราะว่าเป็นตำแหน่งที่ สบายที่สุดของรถคันนี้ครับ เดี๋ยวบอสลองเข้าเกียร์ถอยนะ เข้าเกียร์ถอย นี่นะครับ สำหรับ V-Class ก็จะมีกล้องรอบคันให้ด้วยนะครับเป็นกล้อง360องศานะฮะ ก็สำหรับถึงจะเป็นคุณแม่บ้านนะครับไปส่งลูกไปโรงเรียนขับรถเองอะไรอย่างเงี้ยครับก็ยังใช้ได้นะครับ ก็ถือว่าสะดวกสบายพอสมควรเลยครับ ครับก็นี่ก็เป็น V250 นะครับสำหรับลูกค้าที่ มีคนขับรถหรือขับรถเองนะครับรถผู้บริหารนะครับรถประจำตำแหน่งเอาไว้ใช้ในบริษัทนะครับก็ดู ภูมิฐานดู สะดวกสบายสำหรับผู้บริหารที่ต้องเดินทางนะครับระหว่างเดินทางก็สามารถพักผ่อนได้นะครับอันนี้ก็ตอบโจทย์เลยนะครับลูกค้าท่านใดสนใจ V-Class นะครับผมมีสั่งไว้แล้วนะครับรถจะเข้ามาประมาณ เดือนธันวานะครับ3คันนะครับมีสีดำสีเทาแล้วก็สีขาวนะครับสนใจยังไงก็ติดต่อได้เลยที่เบอร์ 0946515697 ครับ Line ID kaibenz KAIBENZ นะครับผมไม่ว่าคุณจะชื่นชอบ Mercedes-Benz รุ่นไหนนะครับกดติดตามช่องของผมไว้แล้วคุณจะไม่พลาดข่าวสารของ Mercedes-Benz ครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ